สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube TP คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดสระบุรี กับที่ดินสวย หน้าติดลาดยาง หลังติดลำธารเป็นลานกางเต็นท์ภูเขาล้อมนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนลาดยางนะครับ เส้นหินตั้งเจ็ดคดหมายเลข 1003 ความยาวด้านหน้าติดถนน ความยาวขนานตามถนนประมาณ 307 เมตรนะครับ ถนนฝั่งด้านนี้คือฝั่งทางด้านขวา ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ถนนด้านนี้เข้าออกได้ 2 เส้นทาง เส้นทางที่ 1 แยกมาจากถนนสี่เลน บ้านนาแก่งคอย หมายเลข 3222 ผ่านวัดป่าสว่างบุญเข้ามาประมาณ 4 กิโลนะครับ ส่วนเส้นทางที่ 2 แยกถนนบ้านนาชะอมเส้นในหมายเลข 2003 ก็จะวิ่งผ่านน้ำตกมิตรภาพบึงไม้หรือสะพานไทยลาวเข้ามาประมาณ 3.5 กิโลนะครับ ทั้งสองเส้นทางก็จะวิ่งผ่านรีสอร์ทลานกางเต็นท์อีกหลายแห่งนะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะวิ่งออกไปอำเภอแก่งคอยไปเทศบาลทับกวางนะครับ ไปถนนมิตรภาพ ก็จะวิ่งผ่านน้ำตกเจ็ดคดมอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราชนะครับ ถนนเส้นนี้นักท่องเที่ยวเดินทางผ่านไปมากันเป็นประจำนะครับ วันหนึ่งรถวิ่งผ่านหลายร้อยคันนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวมากางเต็นท์รู้จักกันดีนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ก็จะมีหลักปูนซึ่งเป็นแนวเขตแดนอยู่หลังต้นมะพร้าวนะครับ ไปถึงลำธารความยาวก็ประมาณ 63 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังที่ติดลำธารนะครับ ขนานตามลำธารก็ประมาณ 272 เมตร ความยาวยาวเลยทีเดียวนะครับ เราจะเข้าไปดูด้านในของแปลงที่ดินกันนะครับ เป็นลานกางเต็นท์สวยๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีวิวเขาล้อมรอบเลยนะครับ และอยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะมีลานกางเต็นท์ อีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะมีลานกางเต็นท์อีก 2-3 แห่งนะครับ ส่วนในบริเวณพื้นที่แถบนี้ก็จะมีลานกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้ๆประมาณ 4-5 แห่งนะครับ เราเข้าไปดูด้านในแปลงที่ดินกันเลยนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ขนาดใหญ่ ในพื้นที่เกือบทั้งหมด ได้ทำเป็นสนามหญ้าไว้สำหรับเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ประมาณ 6 ไร่กว่า และอีกประมาณ 2 ไร่ก็จะเป็นสวนผลไม้นะครับ เป็นสวนส้มโอ ส้มโอก็ประมาณเกือบ100 ต้น ตอนนี้กำลังให้ผลผลิตอยู่นะครับ เนื้อที่ตามเอกสารครอบครองที่ดิน 8 ไร่ 1 งาน 94 ตารางวา ส่วนเอกสารไม่ใช่โฉนดนะครับ ราคาไร่ละ 2 ล้านบาท แบ่งได้ 2 ไร่ขึ้นไปนะครับ ถ้าหากแบ่งราคาไร่ละ2,300,000 บาทนะครับ ราคาท่านสามารถต่อรองกับเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้ว ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตำแหน่งพิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 95 เมตรนะครับ มีซุ้มนั่งเล่นอยู่ 1 ซุ้มนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ1หลัง 5 ห้อง อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครัน น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับ ส่วนสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตมีให้ครบนะครับ ส่วนเรื่องความสะอาดก็มีระบบเก็บขยะมูลฝอยขององค์การบริหารส่วนตำบลชะอมอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะครับ เราจะเดินเข้าไปดูลำธารกันนะครับ ไปดูว่าตอนนี้มีน้ำในลำธารหรือเปล่านะครับ เราถ่ายทำคลิปวิดีโอเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2566 นะครับ ถ่ายทำกันตอนเช้าเวลาประมาณ 6-7 โมงเช้านะครับ อากาศดีมาก เย็นสบาย ยังมีหมอก ยังมีน้ำค้างอยู่นะครับ ส่วนน้ำในลำธารก็จะแห้งนะครับ มีนิดเดียว น้ำก็จะเยอะช่วงหน้าฝนนะครับลำธารสายนี้น้ำจะไหลลงมาจากน้ำตกเจ็ดคดนะครับ ไหลผ่านรีสอร์ทลานกางเต็นท์อีกหลายแห่ง และน้ำในลำธารแห่งนี้นะครับ ก็จะไหลลงไปสู่น้ำตกมิตรภาพบึงไม้หรือสะพานไทยลาวนะครับ เราจะเดินตามลำธารกันไปนะครับ ให้ท่านได้เห็นความยาวของลำธารที่ยาวขนานตามแปลงที่ดินไป ความยาวขนานตามลำธารนะครับ 272 เมตร ส่วนฝั่งตรงข้ามลานกางเต็นท์ของเราก็จะมีลานกางเต็นท์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ช่วงวันหยุดวันนักขัตฤกษ์นักท่องเที่ยวก็จะมากางเต็นท์กันเต็มเป็นประจำเลยนะครับ เวลายามค่ำคืนแสงไฟสว่าง สวยงามมากสว่างไสวไปทั่วบริเวณพื้นที่แถบนี้กันเลยนะครับ ท่านที่เคยมาพักผ่อนมากางเต็นท์ในสถานที่ลานกางเต็นท์หลาย ๆ แห่งในตำบลชะอมนะครับ คงจะรู้กันดีว่าตำบลชะอม ธรรมชาติยังสวยงามยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ อากาศก็ดีมาก พื้นที่ภูเขาในแถบนี้ก็ยังมีสัตว์ป่าให้เราได้เห็นอยู่นะครับ ที่เราเห็นเป็นประจำอยู่เรื่อย ๆ ก็จะมีเก้ง กวาง กระรอก กระแต ไก่ป่า วิ่งข้ามถนนเป็นประจำให้เราได้เห็นยามค่ำคืนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ อากาศสดชื่น เย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ ตอนเช้าๆก็จะมีเสียงนกร้อง ให้เราได้ยินได้ฟังไพเราะมากเลยนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เป็นสวนผลไม้นะครับ เป็นสวนส้มโอ ก็จะอยู่ฝั่งทางด้านขวาที่เราจะเดินไปที่อยู่ด้านหน้านะครับ ส้มโอก็มีประมาณเกือบ100 ต้นกำลังให้ผลผลิตอยู่ในตอนนี้นะครับ พื้นที่ในแถบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นที่ดินที่เป็นเอกสารครอบครองที่ดินนะครับ ไม่ใช่โฉนดที่เราเห็นเป็นลานกางเต็นท์เป็นรีสอร์ทหลาย ๆ แห่งนะครับ ก็จะเป็นที่ดินเหมือนๆกันนะครับ ที่ไม่ใช่โฉนด ท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือท่านที่สนใจต้องการอยากเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ หรือที่ดินแปลงอื่น ๆ ในจังหวัดสระบุรี จังหวัดนครนายก ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับที่ดินแปลงใหม่ ๆ นะครับ ตอนนี้เราเดินมาใกล้จะถึงสวนส้มโอกันแล้วนะครับ สวนส้มโอก็จะอยู่ข้างกอไผ่ ส่วนในลำธารด้านหน้าของสวนส้มโอก็จะมีฝายน้ำล้นอยู่นะครับ คือจุดตรงนี้เป็นฝายน้ำล้นนะครับ เป็นจุดลงเล่นน้ำในลำธารอีกจุดหนึ่ง ช่วงเวลาหน้าฝนนะครับ น้ำในลำธารก็จะเยอะ น้ำก็จะใสและเย็นนะครับ น้ำในลำธารก็จะเป็นเสน่ห์ให้กับที่ดินแปลงนี้อย่างมากเลยนะครับ ส่วนลำธารยาวขนานที่ดินไปถึงสะพานเลยนะครับ เป็นจุดเขตแดนของที่ดินตรงสะพานข้ามลำธารตรงนั้นเลยนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง YouTube TP คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ